ต๊ะหนึ่งแล้วระหว่างเดินไปคนมันแน่นมากมันไม่สามารถเดินได้เลยค่ะมันแบบมันแออัดมากหนูแล้วหนูบังเอิญไปเจอร,รุ่นพี่คนหนึ่งอยู่โต๊ะตรงแบบริมทางเดินหนูก็เลยขอเขาอยู่โต๊ะด้วยแป๊บหนึง่งเพราะว่าหนูเดินไม่ได้จริงๆหนูก็เลยขออยู่ด้วยแต่หนูก็ไปกับเพื่อนด้วยค่ะแล้วก็ไม่ไม่ได้ทําอะไรค่ะเราอยู่แป๊บเดียวเองแล้วก,ลก็ออกมาค่ะคือขออยู่คือไม่ได้อยู่พือจะเล่นน้าด้วยใช่ไหมครับขอแค่แบบยืนรอแปมืไม่ได้ใส่โต๊ะค่ะไม่ได้กัด สนทนากันนานไหมคะตอนระหว่างกันก็ทักทายกันปกติค่ะไม่ได้ไม่ได้คุยไม่ได้คุยอะไรกันมากค่ะแล้วก่อนหน้านี้เเป็นตรงนี้อะไรแต่ว่าแบบ หนูเล่าให้พี่ๆฟังหนูก็เล่าให้เขาฟังแบบนั้นไปค่ะแล้วหนูก็ได้เห็นข่าวที่เขาโพสลงมาพร้อมทุกๆคนเลยค่ะ<ต>หนูก็ใช่หนูไม่ได้รู้มาก่อนค่ะแล้วพอมาเจอการโพสอีมาเราได้รูเร้เรเือะไร้นหนูก็ได้อัปเดตข่าวกับเขาอยู่บ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้ ของเขาแล้วแล้วตอนนี้เขาเป็นนิสสละด้วยแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่คนหนูหรือเปล่าค่ะค่ะตกใจไหมที่มันเป็นยูหรืเป็นมหาวิ่ยาลัยที่มันใหญ่ก็ตกใจนิดหน่อยค่ะก็เลยได้มีการถามพี่เขาบ้างแล้วพี่เขาพี่เขาว่าไงพี่เขาตอบมาว่าตอนที่หนูไปถามว่าเกิดเรื่องเป็นใหญ่โตยาลอ๋อพี่เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เขาลงไปค่ะที่เรื่องเมื่อสามสี่ปีที่แล้วให้หนูฟังค่ะแล้วมันโยงมายังเรื่องของหนูได้ยังไง น่าจะคิดว่าเป็นจุดเกิดเหตุที่หนูไปร่วมโต๊ะพี่เขาแต่จริงมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะเอฟเฟกต์กับข่าวพังที่มันเกิดขึ้นเราเป็นศพอะไรกันบ้างเราบ้างนะถึงเมื่อสุดไปถึงส่วนช่วงพูดได้กันอะไรบ้างเราทุกคนอยากรู้ว่าสภาพจิตใจหนูหรือเปล่าหรือว่างานหรืออะไรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ๋อค่ะจากที่หนูอ่านคอมเมนต์หนูก็รู้สึกว่า ไม่ได้ไม่รู้ค่ะหนูรู้แค่นี้อันในส่วนตัวของเราค่ะเราอยากจะชี้แจงอะไรคนที่แบบว่ายังเข้าใจผิดในตัวเราอยู่หรือว่ายังแบบเสพข่าวไม่คิดว่าเเป็นต้เหตุเป็นสาเหตุอะไรอย่าอ๋อหนูก็อยากจะบอกว่าหนูก็บริสุทธิ์ใจจริงๆเพราะว่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็แค่เห็นว่ามันเดินไปไม่ได้หนูก็เลยขอร่วมจอยแล้วในตัวนั้นมีพี่คนหนึ่งที่หนูรู้จักอยู่แล้วหนูก็เลยขอร่วมด้วยอยู่แป๊บหนึ่งค่ะก็หนูก็ วันนี้สบายใจขึ้นไหมที่เราได้พูดในเช่พูดเอาวะเออ๋อ,อก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะที่ออกมาเคลียร์ข่าวนี้เพราะว่าคนก็พยายามหาว่าหนูคือใครผู้หญิงคนนั้นคือใครหนูก็อยากออกมาพูดว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงๆค่ะอ,อไม่มีเลยค่ะจบแค่ตรงนั้นค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดเลยค่ะ